เปิดลุควันส่งท้ายชมพู่อารยาบนพรมแดงคานแซ่บแรงทั้งราคาและอิมเมจ เผยโฉมออกมาแล้วค่ะสำหรับลุคที่สาม ลุคพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานครั้งที่ เจ็ดสิบหก ณ ประเทศฝรั่งเศส ของแม่ชม ชมพู่อารยา นางเอกแฟชั่นนิสต้า คุณแม่ลูกสาม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา และนี่คือลุคส่งท้ายเมืองคานปีนี้ของแม่ชมอีกด้วยค่ะ งานนี้เรียกว่าแม่ชมค่ะ ก็เก็บความแซ่บมาปล่อยในวันส่งท้ายนะคะ เพราะชุดกูตูของแฟชั่นแบรนด์ดัง เป็นชุด ซีทู ผ้าผิวสีแดง ตัดกับสี white gold ของเครื่องประดับชั้นสูง หรือที่แฟนๆแบรนด์บูการีเรียกกันติดปากว่าเครื่องประดับลายงู ซึ่งจะเห็นว่าแม่ชมนั้นจัดหนักจริงๆค่ะ เพราะเซ็ตเครื่องประดับมาทั้งสร้อยคอต่างหู แหวนและกำไลข้อมือในลายเดียวกัน สนนราคาของสร้อยคอแต่ละเส้นนั้นก็อยู่ระหว่าง สามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หรือถ้าตีค่าเป็นเงินไทยนะคะ ก็กว่า สี่ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยจากภาพที่เห็นนะคะ ก็จะมีทั้งสร้อยงูแบบสั้น แบบยาวพันกันหลายทบ ทั้งเส้นแต่งด้วยเพชรระยิบระยับ ไม่นับรวมดวงตาที่มักเป็นอัญมณีสีอื่น ขณะที่กำไลและแหวนแน่นอนว่ามีมากกว่า หนึ่ง วง รวมกับต่างหูอีกหนึ่งคู่ ไม่ต้องคิดเลยว่ามูลค่าแต่ละเส้นนั้นจะมากมายขนาดไหน นี่ยังไม่รวมราคาของชุดนะคะ ซึ่งเป็นจากแบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศส ส่วนลุคบนหน้าแต่งแซบสีสันเข้ากับสีชุดอย่างเหมาะเจาะ จึงได้บอกว่าเป็นลุควันสุดท้ายของแม่ชม ตัวแม่พรมแดงเมืองคานจากประเทศไทย แตกแตนทั้งอิมเมจและราคาอย่างแท้จริงค่ะ